ขอยินดีต้อนรับศรัทธาสาธุชนทั่วทุกสารทิศ ที่เข้ามาถึงวัดป่าแดด ตำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เป็นวันอันเป็นมหามงคลอันประเสริฐ ที่ท่านศรัทธาสาธุชนได้เดินทางมาสู่จังหวัดเชียงใหม่ และมาสู่วัดป่าแดด อันเป็นมหามงคลยิ่งครับ ที่เราท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันสักการะองค์พระพุทธปฏิมาประธาน สักการะบูชาองค์มหาเทพ พระพิฆเนศมหาเทพผู้ทรงฤทธิ์ เทพเจ้าผู้ประทานความสำเร็จ ขจัดอุปสรรคปัญหาพยันอันตราย ณ หอมหาเทพบุรพาจารย์ไม้สักทอง สำหรับท่านที่เข้ามาถึงแล้ว จะมีลำดับขั้นตอนให้เรานั้นได้ปฏิบัติดังนี้ครับ ขั้นตอนแรก เรานั้นจะเดินทางเข้ากราบองค์หลวงพ่อตาหวาน ณ พระวิหารหลวงลายคำอันศักดิ์สิทธิ์ โดยที่ท่านที่มีความประสงค์บูชาชุดไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณ สามารถไปบูชาได้ที่ซุ้มเครื่องพิธีกรรมชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เมื่อเราสักการะขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณเรียบร้อยแล้ว เราจะนำใบคำแนะนำกลับไปคืนที่ซุ้มเครื่องพิธีกรรม พร้อมทั้งได้บูชาแผ่นทองชุดละยี่สิบบาท ปิดทองพญาเต่าเรือนเจ้าเงิน หนึ่งแสน และเจ้าเงินหนึ่งล้าน เมื่อเราได้บูชาแผ่นทองอันบริสุทธิ์นั้นมาเป็นที่เรียบร้อย ให้เราท่องพระคาถาทั้งสองบท แล้วนำแผ่นทองมาปิดลงบนพญาเต่าเรือน จะช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับกิจการค้าขายให้มีโชคลาภ กิจการราบรื่น ทำกิจการใดๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคการเจรจา ค้าขายตำแหน่งหน้าที่การงาน พาให้เกิดบุญเกิดวาสนา ส่งเสริมให้มีเมตตามหานิยม เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา เสริมเพิ่มอายุยืนยาว เดินทางใกล้ไกลปลอดภัย ทำกิจการใดๆส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จโดยทุกประการ หลังจากที่เราได้กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ภายในวัดป่าแดดอันเป็นมหามงคลสูงสุดแล้ว เกิดผลอันวิเศษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอเชิญทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมบูชาวัตถุมงคลของทางวัดป่าแดดที่เราได้จัดสร้างขึ้น เพื่อสมทบทุนในการบำรุงวัด สร้างเสนาสนะ ให้อยู่คู่พระพุทธศาสนาตราบนานเท่านาน ภายในวัดป่าแดดอันเป็นมหามงคลสูงสุดแล้ว เกิดผลอันวิเศษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอเชิญทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมบูชาวัตถุมงคลของทางวัดป่าแดดที่เราได้จัดสร้างขึ้น เพื่อสมทบทุนในการบำรุงวัด สร้างเสนาสนะ ให้อยู่คู่พระพุทธศาสนาตราบนานเท่านาน วัตถุมงคลเหล่านั้นจะช่วยส่งเสริมธุรกิจการงาน การค้าขาย หน้าที่ของเราให้เจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพร และจัดสร้างขึ้นเพื่อสมทบทุนในการบำรุงวัด สร้างเสนาสนะให้อยู่คู่พระพุทธศาสนาตราบนานเท่านาน วัตถุมงคลเหล่านั้นจะช่วยส่งเสริมธุรกิจการงาน การค้าขาย หน้าที่ของเราให้เจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพร ขอยินดีต้อนรับศรัทธาสาธุชนทั่วทุกสารทิศ ที่เข้ามาถึงวัดป่าแดด ตำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เป็นวันอันเป็นมหามงคลอันประเสริฐ ที่ท่านศรัทธาสาธุชนได้เดินทางมาสู่จังหวัดเชียงใหม่ และมาสู่วัดป่าแดด อันเป็นมหามงคลยิ่งครับ ที่เราท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันสักการะองค์พระพุทธปฏิมาประธาน สักการะบูชาองค์มหาเทพ พระพิฆเนศมหาเทพผู้ทรงฤทธิ์ เทพเจ้าผู้ประทานความสำเร็จ ขจัดอุปสรรคปัญหาพยันอันตราย ณ หอมหาเทพบูรพาจารย์ไม้สักทอง สำหรับท่านที่เข้ามาถึงแล้ว จะมีลำดับขั้นตอนให้เรานั้นได้ปฏิบัติดังนี้ครับ ขั้นตอนแรก เรานั้นจะเดินทางเข้ากราบองค์หลวงพ่อตาหวาน ณ พระวิหารหลวงลายคำอันศักดิ์สิทธิ์ โดยที่ท่านที่มีความประสงค์บูชาชุดไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณ สามารถไปบูชาได้ที่ซุ้มต้นพิธีกรรมชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เมื่อเราสักการะขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณเรียบ